สวัสดีค่ะ หงนะคะ วันนี้มานำเสนอที่นาติดถนน ลาดยางติดคลองชลประทานนะคะ ที่นาแปลงนี้6ไร่1งาน 62.6 ตารางวาค่ะ นากว้างๆ ตักสวนได้ หรือจะอยู่อาศัยแล้วก็ทำเกษตรควบคู่ไปด้วยกันก็ได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะคะ สนใจโทรติดต่อมาได้ที่ 0928685842 หงนะคะ นัดชมที่แปลงนี้ได้ทุกวันเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้มองเห็นภูเขาด้วยนะคะ สวยๆ เข้าออกมาแปลงนี้มาได้หลายเส้นทางนะคะ สนใจนัดชมได้เลยค่ะ ฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ